ทำไมไม่เอาห้องเรียนไปอยู่ตรงนั้นวะ
ตรงไหน เดี๋ยวฉันจะเป็นครูค่ะ ครูค่ะ นี่สามารถเล่นได้เลยค่ะ คุณครูคะ หาโต๊ะให้ดีๆ นะคะ นี่คือหุ่นไล่กาค่ะ หุ่นไล่กาของชาวนานะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นนานะคะ จบค่ะ นานักเรียนมานั่งดีๆ ค่ะ ฮะ
สิ่งลึกลับจากหัวม้าลาย กับหัวค่ะ
เหี้ย อยู่นานแล้ว ว่าตายค่ะ
เฮ้ย แข่งกูเหรอ
เปล่า
เราไปปีนเสากันค่ะ
นะคะ คุณเราไปปีนเสา
เฮ้ย ชิงช้า
ชิงช้า กูไปแล้ว ก็มาเอาชิงช้า ได้ชิงช้าอันนี้มาแล้วค่ะ
ใครไม่มาขอให้เป็นหมัน ใครไม่มาขอให้เป็นหมัน
ใครมาคนสุดท้าย
ขอให้เป็นหมัน ใครที่ถือโทรศัพท์อยู่ขอให้เป็นควาย
เอา มึงอย่าเป็นควาย
เขาถือโทรศัพท์ทุกคน
ไหน ไม่เห็นถือเลย
บนโลกนี้ทุกคนกำลังถือ
หมายถึงว่าอีห่าเนี่ย เอาอีห่าปันหลักเนาะ